Audio Jungle.
ใครที่กำลังมองหาหรือกำลังคิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ธุรกิจแฟรนไชส์นับเป็นอันดับแรกๆที่หลายคนนึกถึง แต่จะเริ่มต้นอย่างไร นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้น เขามีมุมมองแนวความคิดอย่างไร ช่วงนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งนักการตลาดฝีมือดี ที่ไม่ว่าจะลุกขึ้นมาหยิบจับทำอะไร ก็ดูจะสร้างสีสันและความคึกคักให้ตลาดได้ไม่น้อย โดยเฉพาะในเวลาที่เศรษฐกิจค่อนข้างซบเซาทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะลงทุน แต่คุณอนบวัฒนกูลผู้นี้กลับคิดพลิกมุม มองว่าจังหวะนี้เหมาะสมที่จะลงทุนมากที่สุด แต่ธุรกิจที่ทำจะต้องเป็นธุรกิจใหม่ ไอเดียดี ที่จะสามารถปลุกผู้บริโภคให้หันมาสนใจและควักสตังค์ซื้อได้
ตัวอูฟูนะครับ เป็นเราเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของวงการลูกชิ้นนะครับเป็นการจับมือกันระหว่าง บริษัทโปรไฟล์นะครับ กับภัตตาคารตั้งใจอยู่ที่เยาวราชนะครับซึ่งมีสูตร Luk Chin Pla อร่อยมากนะครับบริษัทโปรไฟล์ของเราเนี่ยเราทำแฟรนไชส์ Luk Chin Pla ระเบิดซึ่งมีสาขาอยู่ทั่วประเทศมากกว่าพันสาขานะครับแล้วก็ตัวจุดเด่นของแฟรนไชส์เราเนี่ยนะครับก็คือมันจะสามารถขายได้ทั้งระบบนึ่งและระบบทอดนะครับก็คือ ตามสโลแกนของเราก็คือนึ่งรสยอดทอดรสเด็ดนะครับ เนื่องจากว่าตัว Luk Chin Pla เนี่ยสามารถขายได้ทุกทำเลไม่ว่าโรงเรียนออฟฟิศมหาลัยโรงงานต่างๆเนี่ยสามารถขายได้ทุกที่เพราะฉะนั้นขอให้ท่านมีใจรักที่จะขายนะครับ แบบแฟรนไชส์ของเราจะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับแบบแรกเป็นแบบชุดป้ายนะครับสำหรับท่านที่มีอุปกรณ์อะไรครบอยู่แล้วท่านซื้อป้ายไปท่านจะได้สิทธิ์แฟรนไชส์ไปด้วยในตัวนะครับแบบที่สองเนี่ยเราเรียกว่าชุดตลาดนัดแบบพกพานะครับเป็นตัวนี้นะครับ ฮะตัวตลาดนัดพกพาที่เราเรียกว่าตลาดนัดพกพาเพราะว่าท่านสามารถพับเก็บใส่รถเก๋งได้ไปขายตามที่ต่างๆได้มีงานบวชงานบุญงานวัดการ ข้างบ้านเนี่ยท่านสามารถไปกางขายได้เลยทันทีนะครับแบบที่สามเราเรียกว่า ชุดรถเข็นนะครับชุดรถเข็นเนี่ยจะมีอุปกรณ์ครบเลยพร้อมขายนะครับท่านสามารถเข็นไปขายตามที่ต่างๆหรือจะตั้งถาวรสำหรับการขายที่ขายตามที่ต่างๆก็ได้นะครับและแบบที่สี่เนี่ย จะเป็นแบบชุดไฟฟ้านะครับเหมาะสำหรับขายในห้างหรือปั๊มน้ำมันนะครับซึ่งต้องการอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ครับตัวลูกชิ้นของเราเนี่ย จะง่ายมากสำหรับการจัดการนะครับท่านสามารถ เรียกว่าเรียนรู้ได้อย่างง่ายดายนะครับในการทอดหรือนึ่งท่านท่านทำกับข้าวเป็นท่านก็สามารถขาย Luk Chin Pla ของเราได้แล้วนะครับ ครับนอกจากนี้น้ำจิ้มของเราเนี่ยเราออกแบบมาให้สามารถทานได้ทั้งทอดและก็ทำและนึ่งนะครับเพราะนั้นเนี่ยรสรสชาติของน้ำจิ้มเราจะกลมกล่อมลงตัวนะครับ